ครับตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะครับ ผม ออกเดินทางแล้ว เจ๊หมื่นมา สู่ขอนะครับ ผมให้น้องนะครับ ผมมาเป็นผู้ใหญ่ให้น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นนะคะ วันนี้นะคะ พี่ใหญ่ของเราคำหมื่นนะคะ จะไปส่งน้องบัวตองนะคะ จะไปส่งน้องบัวตอง ไปหาหนุ่มนะคะแม่แม่เราจะให้คำหมื่นนั่งรถไปเป็นเพื่อนน้องบัวตองนะคะ เรากลัวน้องดิ้นไปเชือกเดียว กลัวน้องไม่นิ่งนะคะแม่แม่ เราจะให้คำหมื่นพี่ใหญ่ของเราไปส่งน้องบัวตองด้วยนะคะ นี่นะคะ โอ้รถของเราก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะแม่แม่ นี่นะคะ เราจะให้น้องอาบน้ำก่อนขึ้นรถนะคะ บัวตองไปขอให้โชคโชคหมานหมานนะ นี่นะคะ เจ๊ใหญ่ของเรานะคะแม่แม่รอส่งน้องนะคะแม่แม่เราจะให้เจ๊ใหญ่นั่งรถไปเป็นเพื่อนน้องบัวตองด้วยนะคะ ดูเจ๊ใหญ่ของเราทำแม่แม่โอ้ยืนนิ่งเลย รู้งานมากเลยนะคะแม่แม่ยืนแบบไม่มีควานนะคะแม่แม่ ยืนหลับหรือเปล่าแอบหลับหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะพาบัวตองไปหาหนุ่มกันนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ ภาวนาให้แม่แม่ ขอกำลังใจจากแม่แม่ทุกๆท่านนะคะแม่แม่ วันนี้เป็นวันดีนะคะ เราจะพาน้องบัวตองไปหาหนุ่มนะคะโอ้เจ๊ใหญ่ของเราเดินเร็วๆเลย ขึ้นรถก่อนนะคะแม่แม่
พอไปฝากลูกบ่
นี่นะคะ
ไปบุญตัว พอไปฝากลูกบ่ ฮะ ยันเพิ่นว่า
นี่นะคะ เจ๊ใหญ่จะไปส่งน้องแล้วนะคะ เราก็ได้ขึ้นรถจะไปส่งน้อง ภาวนาขอให้โชคหมานนะคะแม่แม่ขอกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ
ครับแต่ของพี่วีมายืมเนี่ย เพราะว่าตำรวจมาจับเขาอะ
นี่นะคะ วันนี้เราก็มีพี่ควานบุญชูมาช่วยนะคะ ควานเอพี่ควานบุญชูนะคะแม่แม่ โอ้ ทำไมรู้สึกว่าวันนี้ทำไมท้องท้องไม่แน่นนะคะแม่แม่วันนี้นะคะ ตอนที่เราไปทัวร์ท้องแน่นนะคะ แต่วันนี้ไม่แน่นนะคะแม่แม่โอ้ นี่นะคะ
ครับตอนนี้ก็เดินทางแล้วนะครับผม ออกเดินทางแล้ว เจ๊หมื่นมา สู่ขอนะครับผมให้น้องนะครับผมมาเป็นผู้ใหญ่ให้น้องนะครับ พาน้อง ไปหาหนุ่มนะครับผม ขอให้โชคให้หมานด้วยเถินเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาปกปักรักษา ให้มันหมานพระครูประกรรม ขอให้น้องบัวตองติดลูกกลับมาด้วยเถินนะครับผม ครั้งนี้เจ๊หมื่นพาไปด้วยนะครับให้มันหมานมันหมานเด้อบัวตอง มาถึงนะครับผมเจ๊หมื่นก็มาถึงแล้วนะครับ ดูบัวตอง เจ๊ของเรามาส่งน้องนะครับผมก็กินหญ้าตอนนี้เจ๊ก็พักอยู่บ้านพายตะวันนะครับผม เจ๊พักอยู่บ้านพายตะวัน นี่ก็เพื่อนเพื่อนเจ๊นะครับ แม่ดอกเอื้องที่ไม่เคยเจอกันสิบกว่าปีแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรายังไม่ให้เขาเข้ามาหากันนะครับ สิบกว่าปีแล้วที่ไม่เคยได้เจอกันนะครับวันนี้ก็คงจะได้เจอกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีนะครับผม เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ นี่รับรู้แล้วครับผม ทำพิธีขอนะครับผม ให้ราบรื่นแล้วก็ง่ายๆในอีกอย่างก็ให้ได้โชคให้มันนะครับผม มาถึงก็ทำพิธีก่อนนะครับผมนะครับพ่อพันธุ์ของเราซีดอมีโชค รู้เลยนะครับผมรู้เลย เพราะว่าเขามืออาชีพนะครับ ถ้าเห็นช้างเพศเมียตัวอื่นมานะครับ ขาที่ห้าออกรอเลยครับ เดี๋ยวเราต้องรอนะครับ เดี๋ยวรอรอดูว่าครั้งแรกของเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมขอสำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ รอติดตามคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ